สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับ รายการที่จะนำเรื่องราวดีๆในการตกแต่งบ้านนะครับ ด้วยเทคนิค ทรี ดี Animation นะครับ
ค่ะ
ครับ
พร้อมเคล็ดลับในการตกแต่งบ้านมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
โอ้โห ที่นี่นะฮะ มาแล้วสวยงามมากๆครับ เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยพี่ตุ้มครับ
ครับ บ้านกลางเมืองพระรามสามราชบุรณะโครงการล่าสุดจาก เอ พี ครับ
ค่ะ
ครับผมมาที่นี่นะครับ ยังไม่ต้องใช้ตามองนะครับ
ใช้ดมกลิ่นเอา
โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
นี่มันกลิ่นอายแบบยุโรปชัดๆเลย
พ
อ่า
นะครับ
ิสูจน์พิสูจน์
แบบไหนรู้ไหม
ยังไงครับ
แบบ Spanish style ทางตอนใต้
อ่า
อืมนะครับ
นะคะ
สเปนตอนใต้นะครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ชื่อมันคืออะไรครับพี่เกศครับ
Española de Diamante
นี
โอ้โห
อื่
นะครับเรียกได้ว่า
ม ท่องมาค่ะ
ฮะ
ท่องมาได้อย่างเป๊ะเลยนะครับเป็น
<laughs> ต้องมาค่ะ
แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะพี่เกศ
สไตล์เนี้ย
อันนี้ต้องถามพี่ตุ้มมาค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
palace หรือเป็นเรื่องของการตกแต่งที่เหมือนกับเพชรอ่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนกับ
อืมดาดา
Diamante
อ่าเนี่ย
เมียนเต
อ่า diamond ไง Diamante เกชอบเรื่องราวของแบบว่าความกลมกลืนนะคะพี่
อ่าเดี๋ยวนั้นอ่านะฮะครับ
อืม
ตุ้มการออกแบบภายในเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าการตกแต่งกระจกที่มีลายฉลุ
ใช่
อ่า
นะคะ สวยงามพร้อมๆกับพรมนะ
นี่เลยครับ
อืม
คะเป็นลวดลายเดียวกัน และ
อ่า
อืม
ถ้าเกิดมองไปด้านข้างของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าลายฉลุนะคะ
ครับ
ครับ
เป็นลายฉลุแบบไม่ทึบอะค่ะนะคะ
ใช่
เป็นส่วนกั้น แต่ส่วนกั้นที่มีลวดลายแบบสวยงามอะ
อ่า
นี่นะครับ ผมชอบมุมนู้นครับพี่เกศครับ
ใช่
มุม
นี่
อ่า
ไหนคะ
เห็นแล้วแบบเหมือนอยากทำที่บ้านนะฮะเป็นคล้ายๆกับ
อ่า
เป็น
อ่า
ปล่องไฟ
เป็น fireplace
ปล่องนะครับ
อ่
เหมือนเป็นเตา
ผมเป็น fireplace
า
ผิง
นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
เตาผิงคือเป็นการ
อืม
นะครับ
ตกแต่งแบบว่าล้อเลียนของจริงแต่ว่าใช้งานได้ด้วยนะฮะ
ครับ
อืมมีประโยชน์นะคะ
นะฮะ นะครับเพราะ เอ พี รู้ความต้องการที่แท้จริงของคนที่อยู่ทาวน์โฮมนะครับแถมลวดลายของมันเนี่ยช่วยเพิ่มเสน่ห์ของบริเวณนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับไม่แพ้บ้านเดี่ยวเลยที่สมัยนี้นะครับทาวน์โฮมในเมืองนี้หายากไปทุกทีเลยครับ
ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบดีกว่านะครับจะ
ครับผม
ค่ะ
ได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยนำแนวความคิดสเปนตอนใต้เนี่ยมาใช้อย่างไรนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ในช่วง
Get Inspired by เอ พี ครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ ชื่อวรันทรนะคะ หูนานนทศักดิ์ ชื่อเล่นฝนค่ะ เป็นดีไซเนอร์อยู่ที่บริษัท Interior Visions ค่ะ ก็แรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะ เขาเรียกว่าเป็น Español Diamante นะคะ ก็คือเป็นเพชรน้ำหนึ่งของสเปน ฝนก็เลยหยิบการเต้นชนิดหนึ่งที่มีการดัดแปลงจากการต่อสู้วัวกระทิงที่ชื่อว่า Paso Doble นะคะ เอามาทำในโครงการนี้ สีที่ให้ลงไปในบ้านตัวอย่างเนี่ยจะค่อนข้างขรึม จะเป็นสีที่เป็นน้ำตาลแล้วก็อมทองแทนตัวมาทาดอร์นะคะ แต่ยังไม่ทิ้งความหรูหราโดยที่ใช้กระจกเงาชาทองนะคะ แล้วก็เจียปลีเล่นเป็น pattern ส่วนชั้น สอง ชั้น สาม เนี่ยก็คือจะลดระดับลงให้มีความเป็นผู้หญิงหรือว่าตัวมูเลต้าค่ะ คือผ้าสีแดงที่สะบัด โดยเฉพาะชั้น สาม เนี่ยก็จะเป็นในโทนสีเงิน แล้วก็ไปทางเฉดแดงในห้องนอนเล็กนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของมาทาดอร์ที่สู้วัวกระทิง แล้วก็ความอ่อนหวานของผ้าแดงที่ใช้กวัดแกว่งในการหลอกล่อวัวกระทิงค่ะส่วนใน Clubhouse หรือว่า Sales Office ก็จะใช้คอนเซปต์ของ Plaza de Toros ก็คือลานสู้วัวกระทิงนะคะ สีที่ใช้ก็เลยจะเป็นสีขาว แล้วก็อมเทาๆ เพิ่มลูกเล่นโดยการที่ใส่ลายฉลุเพื่อสร้างเสน่ห์ให้กับ Sales Office แล้วก็ Clubhouse ของที่นี่ค่ะ
เอ พี ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ
ครับ
แต่ เอ พี เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเลยครับ โดยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ให้ตรงใจคุณที่สุดนะครับ เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ เอ พี ครับ
แล้ววันนี้นะคะโจทย์ของเราค่ะพี่ตุ้มคะเป็นห้องที่จะต่อเติมออกมาแต่เป็นแบบ glass house นะคะ
ครับ
อืม
แล้วที่ห้องนี้นะคะก็ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นห้องพระที่ออกแบบสไตล์วินเทจการออกแบบจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปชมกันที่ช่วง
ครับ อืม
Get Your Room ค่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะคุณเดือนสู่รายการโชว์รูมค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับคุณเดือน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ เรียกได้ว่าจากที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่เราจะมีการต่อเติมด้านข้างของบ้านนะครับ
ครับ
ค่ะ
ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การต่อเติมหรอกครับแต่อยู่ที่จุดประสงค์ของการต่อเติมคือจะมีพระอยู่เป็นเหมือนกับห้องพระอยู่ด้านหน้าด้วยเล่า
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเป็นคนที่ทำบุญเดือนละหนึ่งครั้งเลยอยากต่อเติมเข้ามาข้างๆ เพื่อเราจะจัดแบบเลี้ยงพระยาวไปเลย
ครับ
เลี้ยงพระยาว
อ่
อ๋อ
แล้วเวลามีคนแขกก็เป็นอยู่ข้าง
า
ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
ในบ้านได้
อืม
อย่างนี้
อ๋อ
นะครับ
ทำมาเพื่อการนี้
ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ
ใช่
เป็นลักษณะของ
อืม
glass house ได้รู้สึกว่าไม่ไม่ทึบใช่ไหมฮะแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาพระมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหปลอดโปร่งเลยนะครับ
เปิดโปร่งใช่
ครับ
ตั้งแต่ทำบุญมาเนี่ยนานยังฮะ
ไม่จริง นานแล้วค่ะทำทุกเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งตลอด
ค่ะ
ค่ะก็
เลย
นิมนต์มาเหมือนทำบุญบ้านใช่ค่ะ
เหมือนทำบุญบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมครับนิมนต์มากี่รูปครับ
ทำ
ก็บางทีเก้ารูปแต่บางทีก็มาสามบางทีมาสี่มาสวดมนต์ให้
เก้ารูป อ่า
ก็เลยว่าอยากที่จะทำเป็นแบบสัดส่วนเลยคือตรง
อ๋อ
ตรงนี้แหละหลังจากที่แบบทำแบบนี้มาเนี่ยชีวิตดีขึ้นเยอะไหมฮะ
นั้นอ่ะมีพระ โอ้โหดีขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ
ครับ
คือว่า
อืม
ชีวิตเปลี่ยนเลยจากจากไม่ดีก็แบบดีขึ้นดีขึ้น
อืม
คือไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรเงี้ยไหมฮะ
ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยค่ะก็
เอ
โอ
เลยว่าเลยเลยทำ
า
้
มาเป็นกิจ
ก็คือทำมาเรื่อยๆเลย
ใช่
ค่ะ
ทำธุรกิจแหละฮะชีวิตที่บ้าน
ครับ
อ่าค้าขายจิวเวลรี่
จิวเวลรี่นะ
อ่า
ทองคำ
ครับ
อ๋อทอง
เป็นจิวเวลรี่
ทองคำจิวเวลรี่ต่าง
ทองค
พระองค์นี้ได้มาอย่างไงครับ
จากการนิมิตฝัน
ำค่ะ
ฝัน
อืม
คุณเดือนฝันเองเลยนะคะ
ว่า ฝันเอง
ๆนิมิต
ครับ
เลยค่ะว่า
เลยนะฮะ
อืมค่ะ
อืม
ว่าไปเจอพระรูปหนึ่ง
ครับ
ครับ
ไปเจอพระรูปหนึ่งว่าเฮ้ยอยู่ดีพระองค์เนี้ยที่อยู่กับท่านน่ะที่อยู่เขาอะท่านที่สุโขทัยอ่ะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
เป็นองค์เดียวกับที่เราฝันถึง
อ๋อมาเข้าฝันนั่นเอง
โอ้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็คือ
อืม
อืม
เรียกว่าคงจะเป็นเรียกว่าสมบัติเก่าของทางคุณ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดือนนั่นแหละนะครับ
ค่ะท่านอาจจะอยากมาอยู่ด้วยนะคะค่ะ
ท่านอยากจะมาอยู่ด้วยนะครับ
ก็เลยอัญเชิญมาประดิษฐานที่
ค่ะ อ๋อแล้วก็นี่ก็เป็นที่มานะคะของพระองค์นี้ค่ะ
ใช่ครับผม
ครับ และสำหรับคุณผู้ชมนะครับคงอยากเห็นแล้วนะครับว่าเราจะตกแต่ง Glass House ออกมาเป็นยังไงนะครับติดตามชมกันครับ มาเริ่มจากผังพื้นก่อนนะครับการออกแบบนะครับเราก็จะเริ่มต้นจากบริเวณที่เป็นสำคัญที่สุดเลยก็คือเป็นที่ตั้งของห้องพระ
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับถัดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่าเป็นส่วนที่นั่งพักผ่อนนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานอยู่แต่อาจจะแบบว่าเป็นรอยตัวทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนด้านข้างก็ทำเป็นสวนไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อที่ว่าจะได้มีสีเขียวๆเข้ามาในห้องเวลาจะนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกว่า
อืม อ่าใช่ค่ะ
สบายใจ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
ค่ะ
นะครับไปดูการตกแต่งกันเลยดีกว่าครับครับจากบริเวณแรกเลยนะครับยกพื้นสักนิดหนึ่งบริเวณทางเข้านะครับจะได้ทำให้เป็นสัดส่วนหน่อยก็เป็นการยกพื้นสักหน่อยเพื่อเป็นการกั้นพื้นที่ที่มันมีความรู้สึกทำให้เขาเรียกมีความแตกต่างบริเวณตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีบริเวณที่เขาเรียกว่าเป็นเก้าอี้นั่งสบายๆดีไหมเก
ครับ ครับ ทางเข้าหน้าบ้านนะ ครับ
ค่ะ
ใช่
รสนะครับ
นั่งพักนิดนึงแล้วก็
ครับ
มีร่มซะหน่อยหนึ่งนะคะ
ใช่
ฮะ
เพราะว่าเป็นแบบว่าด้วยความที่เป็น outdoor
และเป็นหน้าบ้านด้วยบางทีมันอาจจะมีแดดส่องอะไรเงี้ยนะครับ
ก็มีร่มใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ไปให้ความร่มเย็นหน่อย
ส่วนบริเวณข้างบ้านเนี่ยก็ทำให้เก๋ๆนะครับก็คือว่าใช้เป็นพื้นหินนะครับแล้วก็โรยกรวดแล้วก็ปู
อืม
ค่ะ
พื้นหินเป็นปูทางเดินไว้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้บริเวณนี้ก็สามารถเดินจากข้างหน้าบ้านไปหลังบ้านได้เลยนะครับอาจจะมีไม้กระถางเก๋ๆวางนะครับแล้วก็ตกแต่งตรงนี้เนี่ยด้วยลักษณะของระแนงไม้
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ปลูกไม้เลื้อยเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะทำให้เกิดความรู้สึกเขียวนะครับแล้วร่มรื่นนะครับเนี่ยฮะเวลาดูจากด้านนอกนะครับริมรั้วด้านนอกก็จะเห็นเป็นบ้านเนี่ยมีรั้วเขียวนะครับตลอดแนว
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หลังคาเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นลักษณะหลังคาโพลีคาร์บอเนตใช้เป็นระแนงอยู่ชั้นหนึ่งนะครับแล้วปูโพลีคาร์บอเนตเพื่อกันไม่ให้ฝนเนี่ยลงมา
ครับ อืม ครับ
นะครับแต่เราเนี่ยไม่อยากจะโชว์ตัวโพลีคาร์บอเนต
อืม
อืม
เราอยากจะโชว์เป็นต้นไม้นะครับก็
ค่ะเดี๋ยวไม่สวย
ใช่
คือปลูกต้นไม้คลุมทับไป
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะงั้นเนี่ยกันแดดกันฝนดีนะครับขณะเดียวกันก็
ค่ะ